ในคลิปนี้แก้วจะแนะนำว่าขึ้นบ้าน สิบ อัปเกรดอะไรก่อนดี ก็จะเป็นสไตล์แก้วนะครับคุณผู้ชมอาจจะดูที่แก้วแนะนำนะครับแล้วเอาไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับหรือว่าจะอัปเกรดตามแก้วก็ยินดีไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวแก้วจะแชร์ลิงก์จากบ้านหลังนี้ไว้ให้นะครับโดยแก้วออกแบบมาเป็นแบบบ้านความคืบหน้านะครับเราจะเอาสิ่งก่อสร้างที่ยังอัปเกรดไม่ตันนะครับไว้ด้านซ้ายล่างครับแล้วก็ขวาบนครับคือสิ่งก่อสร้างที่อัปเกรดตันแล้วหรือว่าอัปเกรดไม่ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะทำได้นะครับเมื่อคุณผู้ชมอัปเกรด queen ตันแล้วนะครับก็สามารถที่จะย้ายไปไว้ด้านบนได้นะครับก็จะรู้ว่าเออด้านบนเนี่ยเราอัปเกรดตันแล้วนะครับก็จะเหลือสิ่งก่อสร้างด้านล่างที่ยังอัปเกรดไม่ตันนะครับก็เป็นสิ่งที่แก้วเอาแบบมานะครับเดี๋ยวแก้วแชร์ลิงก์ไว้ให้นะสามารถกดที่ลิงก์ในคำอธิบายได้นะครับผู้เล่นที่อยู่บ้านสิบก็สามารถที่จะใช้ผังบ้านนี้ได้เลย แล้วก็เวลาที่ผู้ชมเล่นนะครับพอผู้ชมจัดบ้านแบบนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ผังอื่นได้เลยนะครับอย่างเช่นผังที่คุณผู้ชมต้องการกันนะครับแล้วก็เวลาที่คุณผู้ชมจะอัปเกรดก็ค่อยกลับเปลี่ยนมาเป็นทางผังนี้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้แก้วจะแนะนำอย่างไรนะครับแก้วบอกก่อนนะครับว่านี่คือบ้านแก้วกล้า สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นบ้านแก้วกล้าที่เล่นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแก้วหายไปเดือนกว่าๆนะครับแล้วก็อ่าไม่ได้เล่นต่อเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเป็นบ้านเก้าตันนะครับแล้วก็อัปเกรดเป็นบ้านสิบแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาแนะนำนะครับว่าจะอัปเกรดอะไรก่อน ซึ่งแก้วเน้นที่จะเน้นการโจมตีนะครับเราจะเน้นการโจมตีให้ตันไว้ที่สุดเลยนะครับส่วนการป้องกันนะครับเราอาจจะไม่ได้รีบนั่นเองเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่า สิ่งก่อสร้างอาวุธทหารน้ำยาเราจะอัปเกรดอะไรก่อนนั่นเองก็จะอัปเกรดไปนะครับโดยมาถึงนะครับแก้วจะเรียงจากด้านซ้ายไปด้านล่างนะครับด้านซ้ายคือสิ่งที่เราจะอัปเกรดก่อนนั่นเองแก้วขึ้นมาก่อนครับคือผู้กล้านะครับ queen กับ king แต่ว่ามาถึงเนี่ยยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับเราเดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะเราจะอัปเกรดสิ่งแรกเลยนะครับคือโรงงานอาคมนะครับถามว่าทำไมเราต้องอัปเกรดโรงงานอาคมก่อนครับเพราะว่าเมื่อเราอัปเกรดโรงงานอาคมแล้วนะครับเราจะเพิ่มความจุของอาคมนะครับได้อีกสองหน่วยนะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะผลิตน้ำยาบ้าไปได้หนึ่งขวดนะครับหรือว่าผลิตน้ำยาแช่แข็งได้อีกสองขวดไปโจมตีได้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแก้วก็เลยแนะนำนะครับว่าอัปเกรดโรงงานอาคมก่อนครับแล้วก็เราจะปลดล็อกอาคมลอกเลียนนะครับหรือว่าน้ำยาโคลนนะครับก็สามารถที่จะเอาไปโคลนบอลลูนโคลนฐานได้นั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะอัปเกรดกันนะครับ โอเคแก้วจะกดปุ่มอัปเกรดเลย ก็อัปเกรดไปหนึ่งชิ้นแล้วนะครับต่อไปเราจะอัปเกรดห้องทดลองนะครับห้องทดลองเนี่ยเมื่อเราอัปเกรดนะครับเราก็สามารถที่จะอัปเกรดทหารน้ำยาไปเรื่อยสูงขึ้นได้นั่นเองซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดเสร็จภายในห้าวันแรกนะครับก็สามารถที่จะได้ใช้ผลประโยชน์นะครับที่เราจะมีทหารเลเวลตันน้ำยาเลเวลตันนะครับใช้ก่อนเป็นเวลาห้าวันนะครับก็ถ้ามีตำราก็อาจจะใช้กับห้องทดลองได้เลยนั่นเอง โอเคแก้วกดอัปเกรดเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นปราสาทแคนนะครับปราสาทแคนถามว่าปราสาทแคนจะเป็นต้องอัปเกรดด้วยเหรอแคนของเราเนี่ยเขาไม่ส่งทหารให้เลยเขาไม่ค่อยส่งทหารให้เลยนะครับแล้วก็ขอไปก็นานครับหรือว่าจะมีคนส่งให้หรือไม่ให้ก็แก้วแนะนำว่าให้ขอนะเพราะว่าถ้าเราขอ ถ้าเราอัปเกรดปราสาทแคนครับเราจะจุทหารได้เพิ่มขึ้นห้าหน่วยครับก็สามารถที่จะขอบอลลูนได้เจ็ดตัวนะครับขอมังกรไฟฟ้าหนึ่งตัวบอลลูนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับเราสามารถที่จะขอเครื่องจักรได้แล้วนะครับเครื่องจักรคืออะไรเครื่องจักรก็คือรถเจาะกำแพงเรือรบศิลาจอมถล่ม โรงฐานถล่มเมืองเครื่องยิงลูกไฟนะครับก็สามารถที่จะขอได้นะครับซึ่งการขอเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะโจมตีได้ได้ง่ายขึ้นนะครับโอกาสที่จะทำสามดาวได้ก็มีสูงแต่ผู้ชมอาจจะบอกว่าอยู่ในแคนที่ไม่ค่อยส่งทหารนะครับเขาไม่ค่อยส่งอยู่แล้วไม่ต้องอัปเกรดก็ได้มั้งแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้เหรียญปล้นสะดมนะครับทำการซื้อซื้อทางฝั่งของเครื่องจักรได้นะครับอย่างเช่นเราขอฐานแคนไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีใครส่งเครื่องจักรครับเราก็สามารถที่จะใช้เหรียญปล้นสะดมซื้อทางฝั่งของเครื่องจักรได้นะครับก็แนะนำให้ซื้อตอนที่จะวอเนาะถ้าเป็นตีปล้นปกติเนี่ยเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะวอเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เหรียญปล้นสะดมซื้อเครื่องจักรเอาไปใช้เก็บสามดาวสวยๆได้เลย อ่าแก้วอัปเกรดไปนะครับก็อัปเกรดสามชิ้นแล้วนะครับต่อไปสิ่งที่แก้วแนะนำให้อัปเกรดนะครับคืออะไรแก้วแนะนำให้อัปเกรดค่ายกองทัพก่อนเลยนะครับค่ายกองทัพนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดได้เพราะว่าเราอัปเกรดหนึ่งค่ายนะครับมันจะเพิ่มความจุของทหารครับที่เราจะไปปล้นเนี่ยได้ห้าหน่วยนะครับถ้าสี่ค่ายก็เพิ่มมาอีกยี่สิบหน่วยนะครับได้มังกรตั้งหนึ่งตัวก็สามารถที่จะจุได้นะครับทั้งหมดเนี่ยจากเดิมนะครับเราจุได้สองร้อยยี่สิบหน่วยก็จะกลายเป็นสองร้อยสี่สิบหน่วยนะครับสามารถที่จะผลิตฐานได้มากขึ้นโอกาสได้สามดาวก็มีสูงมากขึ้นนั่นเองโดยแก้วแนะนำว่าให้อัปเกรดสองค่ายพร้อมกันเลยนะครับถ้าผู้ชมไปปล้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เลยมันจะใช้เวลาสามวันนะครับก็อัปเกรดรีบอัปเกรดให้ตันนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้ดีนั่นเอง และต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่แก้วมองว่าอันนี้ก็แล้วแต่ละคนนะว่าจะอัปเกรดเลยก็ได้นะครับหรือว่าอัปเกรดทีหลังก็ได้คือการอัปเกรดโรงทหารแล้วก็โรงงานอาคมนะครับเรามีโรงทหารนะครับก็จะอัปเกรดและปลดล็อกคนงานเหมืองนะครับคนงานเหมืองแก้วมองว่าบางคนก็ได้เล่นบางคนก็ไม่ได้เล่นนะครับถ้าใครไม่ได้เล่นนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดตอนท้ายได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครคิดว่าจะเอาไปเล่นกับหมูป่านะครับเป็นควีนชาร์จไหมเนี่ยหมูป่าก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เลยนั่นเองแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นโรงฐานมืดครับเหมือนกันเลยเราจะปลดล็อกปลาหินครับปลาหินเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีเหมาะสำหรับใช้กับโกเลมแม่มดครับแต่ว่าโกเลมแม่มดครับมันอาจจะเราอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยนะครับเราไม่ได้สายวอลนะครับก็อาจจะอัปเกรดที่หลังก็ได้นะครับแต่ผู้ชมเป็นสายวอลนะครับแค่แนะนำเลยนะครับว่าโกเลมแม่มดปลาหินนะครับไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยก็อาจจะอัปเกรดก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในวอลแต่แก้ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปปล้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสูตรนี้มันจะผลิตนานนั่นเอง แล้วก็น้ำยานะครับเราจะปลดล็อกทางฝั่งของอาคมค้างคาวนะครับหรือว่าน้ำยาค้างคาว มันใช้ได้ดีนะครับอย่างเช่นมังกรค้างคาวนะครับหรือว่าเปก้าปลาหินค้างคาวนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้ skill ในการเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเล่นไม่ได้บ่อยนะครับมองว่าใช้ใน war เหมือนกันครับค่อนข้างดีเลยนะครับก็ถ้าจะอัปเกรดนะครับก็ดูว่าเราได้ใช้ไหมถ้ายังไม่ได้ใช้นะครับก็ค่อยอัปเกรดทีหลังนั่นเองแต่ว่าแก้วจะบอกว่าการที่เราอัปเกรดโรงทหารทั้งสามอันนี้นะครับมันจะมีข้อเสียนะครับคือเวลาที่ผู้ชมนะครับสมมติว่าแก้วอัปเกรดโรงทหารอยู่นะครับแล้วปกติเนี่ยแก้วผลิตทหารใช้เวลาสามสิบนาทีหนึ่ง หนึ่งครั้งครับใช้เวลาผลิตสามสิบนาทีนะครับโรงทหารจะผลิตช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราอัปเกรดนะครับก็หมายความว่าจากเดิมนะครับเราผลิตสามสิบนาทีก็จะกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับฉะนั้นอาจจะต้องใช้ น้ำยาช่างก่อสร้างครับหรือว่าใช้ตำราอะไรก็ตามครับมาอัปเกรดให้เสร็จทันทีหรือว่าจะรอนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่เรายุ่งๆนะครับไม่ค่อยได้เล่นก็ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับเพราะว่า คือผลิตช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับแก้วนะครับโอเคทั้งสามอย่างครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานอาคมมืดแล้วก็โรงฐานมืดนั่นเองก็บอกไว้นะครับเผื่อคุณผู้ชมยังไม่ทราบนะต่อไปนะครับเราจะทำการอัปเกรดกับดักกันนะครับก็จะเข้าในส่วนของการป้องกันแล้วนะครับแก้วเลือกที่จะอัปเกรดกับดักก่อนนะครับเพราะกับดักก็จะช่วยป้องกันได้ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเห็นว่าอาวุธสำคัญกว่านะครับก็ค่อยมาอัปเกรดกับดักตอนท้ายนะกับดักเนี่ยแก้วจะเน้นไปที่อันที่โจมตีทางอากาศได้ก่อนครับเพราะว่าบ้านสิบนะครับเรามักจะเจอมังกรค่อนข้างบ่อยนะครับเราก็อาจจะผลิตอัปเกรดนะครับทางฝั่งของ ลูกโป่งสีดำนะครับเพื่อที่จะป้องกันมังกรนั่นเอง ก็ก็จะอัปเกรดไปนะครับต่อไปก็เป็นระเบิดยักษ์ครับเพื่อที่จะโจมตีครับเผื่อว่าเราเจอฐานพื้นดินนะครับอย่างเช่นปลาหินนะครับหรือว่าทางฝั่งของหมูป่าอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ระเบิดยักษ์ครับในการอัปเกรดได้เลยต่อมานะครับเป็นกับดักโครงกระดูกนะครับก็จะช่วยป้องกันพื้นดินได้ดีนะครับอากาศก็ป้องกันได้นะครับแต่ว่าแกมองว่าใช้กับพื้นดินค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับและต่อไปก็เป็นกับดักสปริงครับก็อัปเกรดมันก็จะจุดสปริงมากขึ้นนะครับทำให้ฐานจะเด้งได้นั่นเองแล้วก็จะมีระเบิดนั่นเองครับที่แก้วแนะนำให้อัปเกรดตอนท้ายและต่อไปนะครับเราจะลงทางฝั่งของอาวุธแล้วนะครับโดยอาวุธเนี่ย เราจะทำการลงอาวุธ อาวุธไปทีละอย่างก่อนนะครับก็เราอาจจะเหลือช่างก่อสร้างหนึ่งตัวนะครับเราก็สามารถที่จะลงทางฝั่งของหอคอยพึงนรกได้นะครับหรือว่าสารวาได้ก่อนนะครับเพราะสารวาเนี่ยเป็น key defense นะครับอาวุธหลักก็สามารถที่จะป้องกันได้ดีเลยนะครับอ่ะแก้วลงไปนะครับอย่างเช่นอย่างนี้แก้วก็มีช่างแค่หนึ่งตัวนะครับพอแก้วลงอันนี้เสร็จแก้วก็ไปลงสารวาเพิ่มอีกหนึ่งอีกหนึ่งต้นนะครับแก้วลงไปเพิ่ม อ่ะแก้วลงไปเพิ่มนะครับต้นที่สองตรงนี้เลยนะครับนั่นเองก็สามารถที่จะทำการลงได้นะครับแล้วเราก็ลงอย่างอื่นนะครับที่เหลืออยู่นะครับก็เป็น เอ็กโบหอคอยระเบิดปืนใหญ่ธนูนะครับก็สามารถที่จะลงได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ลงไปให้ครบนะครับแล้วก็อัปเกรดมันให้เป็นเลเวลเท่ากับของเก่าที่มีนั่นเอง โดยในส่วนของอาวุธนะครับแก้วจะให้ความสำคัญกับป้อมหอคอยระเบิดก่อนนะครับเพราะว่ามันจะป้องกันได้ดีแล้วก็จะมีช่างก่อสร้างสักตัวสองตัวนะครับอัปเกรดอาวุธอยู่นะครับแล้วที่เหลือเราก็ไปอัปเกรดพวกการโจมตีก่อนเพราะเมื่อไหร่นะครับที่เราอัปเกรดการโจมตีเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาช่างก่อสร้างที่เหลือเนี่ยมาอัปเกรดอาวุธทั้งหมดเลยต่อไปก็จะเป็น X-Bow ครับ X-Bow เนี่ยป้องกันได้ดีนะครับมันมีพลังโจมตีสูงครับใช้ได้ดีทั้งทางสายอากาศและทางบกเลยนะครับก็สามารถที่จะปรับได้นะครับให้เป็นอากาศหรือพื้นดินและต่อไปนะครับเป็นป้อมพลุนะครับแก้วมองว่าป้อมพลุนะครับมันสามารถที่จะโจมตีทางฝั่งของมังกรได้ดีนะครับแก้วก็เลยเลือกที่จะอัปเกรดป้อมพลุก่อนนั่นเองต่อไปเป็นป้อมเทสลามันปลายนะครับเอ้ยเทสลาซุ่มซ่อนนะครับที่แก้วอัปเกรดก่อนนะครับเพราะว่ามันซ่อนได้แล้วก็มันสามารถที่จะโจมตีได้พื้นดินและอากาศนั่นเองก็เลยเลือกที่จะอัปเกรดก่อนครับแล้วต่อไปก็จะเป็นเครื่องกวาดอากาศครับมันก็จะ ก็จะดันฐานนะครับให้ไปได้ไกลขึ้นนิดนึงนั่นเองแก้วเลือกที่จะอัปเกรดก่อนนะเพราะว่าแก้วมองว่าบ้านสิบเนี่ยมังกรเราจะเจอบ่อยนั่นเอง และต่อไปนะครับก็จะเป็นหอคอยระเบิดนะครับก็ใช้ป้องกันได้ดีครับกับฐานพื้นดินนะครับอย่างเช่น หมูป่าอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดก่อนได้เลยอย่างเช่นหมูป่าเข้าไปนะครับเจอก็จะตายลงไปนั่นเองพอมันระเบิดนะ มันก็จะตายลงไปนะครับปุ้ม แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นป้อมพ่อมดนะครับป้อมพ่อมดเนี่ยเป็นป้อมที่โจมตีแบบกระจายนะครับทำให้เวลาที่เราเจอพวกค้างคาวนะครับหรือว่าเจอบอลลูนหรือว่าหมูป่าหรืออะไรก็ตามครับที่มาเป็นกลุ่มจะช่วยโจมตีได้ดีเลยนะครับก็เลยแนะนำให้อัปเกรดก่อนและต่อไปก็จะเป็นป้อมธนูนะครับเพราะว่าป้อมธนูสามารถที่จะโจมตีทางอากาศหรือพื้นดินก็ได้นะครับจะเห็นว่าแก้วจะแนะนำนะครับให้อัปเกรดอาวุธที่โจมตีทางอากาศและก็พื้นดินได้ก่อนครับเพื่อที่จะใช้ความคุ้มค่าให้เต็มที่สุดที่ที่สุดเลยนะครับแล้วต่อไปเราก็ไปอัปเกรดปืนคกนะครับถามว่าทำไมแก้วอัปเกรดปืนคกก่อนปืนใหญ่นะครับเพราะปืนคกครับถ้าวางดีๆมันสามารถที่จะป้องกันเครื่องยิงลูกไฟได้นะครับก็ช่วยป้องกันได้ดีเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเราไปอัปเกรดปืนใหญ่นั่นเองนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดอาวุธนั่นเองครับให้เราอัปเกรดไล่จากด้านซ้ายลงไปด้านล่างครับแบบนี้เลยแล้วก็อัปเกรดให้ครบนั่นเองต่อไปนะครับก็จะเป็นการอัปเกรดที่ขุดเจาะน้ำดำนะครับเพื่อที่จะผลิตน้ำดำได้มากขึ้นนั่นเองเพราะเราจะใช้น้ำดำในการอัปเกรดผู้กล้าอัปเกรดทหารอัปเกรดน้ำยานะครับแล้วก็ที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับเราจะใช้ในการอัปเกรดทหารแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของที่ขุดเจาะทองคำนั่นเองและกำแพงเนี่ยเราไว้ท้ายสุดเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรามีทรัพยากรเต็มแล้วนะครับและเราอยากจะปล้นต่อนะครับช่างว่างครับก็สามารถที่จะเอามาอัปเกรดกำแพงสักต้นสองต้นได้นะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ในการที่จะไปปล้นต่อได้นั่นเองแล้วก็ลงกำแพงให้ตันทีหลังนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องลงก่อนเนาะซึ่งเราจะได้กำแพงมายี่สิบห้าต้นนะครับแล้วก็คุณผู้ชมอาจจะลงไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวแก้วดูก่อนนะ อ่าเราได้กำแพงมาหรือเปล่าได้นะครับได้กำแพงมานะก็ลงกำแพงแล้วก็อัปเกรดให้เป็นเลเวลเท่ากันนะครับเป็นเลเวลเลเวลสิบนั่นเองก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เลยครับจะเห็นว่าแก้วเน้นที่จะอัปเกรดการโจมตีมากกว่านะครับก็อันนี้เป็นความคิดแก้วในปี สองพันยี่สิบสาม นะยังไงลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนสุดท้ายกันนะครับเป็นการอัปเกรดทหารและน้ำยานะครับเดี๋ยวแก้วจะ กดซื้อเวลาซื้อเวลาเลยนะครับโดยใช้เพชรสามร้อยห้าสิบเอ็ดเม็ดนะครับเรามาดูกันว่า ทหารและน้ำยานะครับแก้วแนะนำว่าให้อัปเกรดอะไรก่อนครับคือแก้วไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องอัปเกรดมังกรก่อนจะต้องอัปเกรดหมูป่าก่อนครับคือแก้วจะไม่แนะนำนะครับแก้วจะแนะนำว่าชมชอบเล่นสูตรอะไรนะครับก็อัปเกรดอันนั้นก่อนเลยนะครับอย่างเช่นบ้านสิบถ้าแก้วนึกออกครับแก้วอาจจะชอบมังกรกับน้ำยาสายฟ้านะครับก็แก้วก็อัปเกรดมังกรก่อนเลยนะครับให้เป็นเลเวลตันเพราะว่าเราจะอัปเกรดตัวที่เราเล่นก่อนครับก็อาจจะเป็นสูตรปล้นก่อนครับเป็นมังกรแล้วก็สายฟ้านะครับสองอย่างนี้แก้วก็อัปเกรดให้ตันเท่านี้แก้วก็พอใจแล้วนะครับอันนี้คือสไตล์ที่แก้วแนะนำนะครับแก้วไม่ได้แนะนำว่าจะต้องอัปเกรดตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อนครับให้ผู้ชมอัปเกรดตัวที่ผู้ชมเล่นบ่อยที่สุดนะครับก่อนเลยนะครับหรือว่าผู้ชมชอบเล่นหรือผู้ชมอาจจะไปดูสูตรมาก็ได้นะครับว่าเออสูตรนี้เนี่ยใช้เปก้าใช้ปลาหินเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะผู้ชมก็อาจจะอัปเกรดเปก้ากับปลาหินก่อนครับแล้วก็อาจจะอัปเกรดน้ำยากระโดดอะไรพวกนี้ไปไปด้วยก็ตามนะครับในสูตรที่ใช้ ซึ่งแก้วจะแนะนำนะครับว่าเราควรที่จะอัปเกรดทหารที่เป็นสูตรปล้นก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าแก้วปล้นด้วยมังกรแก้วอัปเกรดมังกรแก้วอัปเกรดสายฟ้านะครับพอแก้วอัปเกรดสูตรสูตรมังกรเสร็จแล้วนะครับต่อไปแก้วก็หาสูตรบอนะครับสูตรบอแก้วอาจจะอาจจะเป็นเปก้าปลาหินหรือว่าอาจจะเป็นโกเลมแล้วก็ เดี๋ยวแก้วดูก่อนนะ อ่าโอเคแก้วอาจจะเป็นโกเลมแม่มดนะครับแก้วก็อาจจะอัปเกรดโกเลมแม่มดอีกหนึ่งสูตรนะครับแล้วพอเนี้ยพอเราอัปเกรดได้สองสูตรแล้วนะครับคือสูตรปล้นสูตรบอลครับแล้วที่เหลือเราก็อัปเกรดอะไรก็ได้แล้วแหละเพื่อที่จะให้มันตันนั่นเองก็จะประมาณนี้เลยนะครับคืออัปเกรดฐานที่ใช้บ่อยก่อนหรือว่าชอบปล้นบ่อยๆมากที่สุดเลยแล้วก็ไปอัปเกรดสูตรบอลนะครับนี่คือสูตรที่แก้วแนะนำในการอัปเกรดเนาะเพราะว่าแก้วไม่อยากจะบอกครับว่าเออคุณผู้ชมต้องเล่น Miner นะมันใช้ดีที่สุดเลยในบ้านสิบเนี่ยคุณผู้ชมต้องเล่นแบบนี้นะไม่นะครับเราจะให้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกเลยนะครับว่าชอบเล่นอะไรเพราะแต่ละสูตรครับมันก็ดีไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบมังกรแบบแก้วบางคนอาจจะชอบเปก้าปลาหินก็เลือกเล่นได้เลยนะครับสามารถที่จะ เล่นตามที่คุณผู้ชมชอบนะครับเล่นแบบไหนก็ได้นะครับที่มีความสุขสนุกไปกับเกม แล้วก็แก้วบอกก่อนเลยนะครับว่าทางฝั่งของห้องทดลองเนี่ยอย่าปล่อยให้ว่างครับผู้ชมต้องวางแผนนะครับว่าวันนี้แก้วอัปเกรดมังกร แล้วพออัปเกรดมังกรเสร็จภายในห้าวันนะครับแก้วจะต้องมีทรัพยากรครับที่จะมาอัปเกรดสายฟ้าแล้ว เพราะว่าเราจะไม่ให้ห้องกดไอ้ห้องทดลองว่างครับแล้วต่อไปนะครับพอสายฟ้าเสร็จแก้วจะไปอัปเกรดเปก้าแก้วก็วางแผนไว้เลยนะครับว่าเออเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยเราจะอัปเกรดอะไรนะครับก็วางแผนไว้นะครับเพื่อที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับเราจะได้เป็นบ้านเลเวลสิบที่ตันไวๆที่สุดนั่นเองเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับไอของในห้องทดลองเนี่ยจะใช้เวลาในการอัปเกรดนานมากๆเลยนะครับก็ต้องอัปเกรดให้ให้ไวนั่นเอง แล้วก็ผู้กล้านะครับถ้าผู้ชมจะอัปเกรดครับระหว่าง Queen กับ King ถ้าอัปเกรดได้ตัวเดียวนะครับแก้วแนะนำให้อัปเกรด Queen ให้เป็นเลเวลสี่สิบก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ Queen เลเวลตันก่อนเลยแต่ผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดพร้อมกันได้นะครับสามารถที่จะปล้นได้อย่างหนักเลยนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรด Queen และ King ไปพร้อมๆกันนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่เวลาปล้นอาจจะยากหน่อยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะใช้มังกรก็ได้นะครับเพราะมังกรมันไม่จำเป็นต้องใช้ผู้กล้าครับในการปล้นบ้านสิบเนาะก็แนะนำนะครับประมาณนี้เลย โอเคนี่ก็คือการแนะนำการอัปเกรดกันนะครับแกรู้สึกเออดีใจนะครับที่ได้ทำยังไงชมสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่าชมคิดเห็นตรงไหนไม่เหมือนแก้วหรือว่ามีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็บ้านต่อไปนะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดแก้วจะทำเมื่อไหร่แก้วจะทำก็ต่อเมื่อบ้านหลังนี้นะครับกลายเป็นบ้านสิบตันแล้วเราจะขึ้นบ้านสิบเอ็ดนะครับแก้วก็จะค่อยทำนะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายเดือนเหมือนกันแต่บ้านหลังนี้แก้วตั้งใจที่จะเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวแก้วจะอัปเกรดตามแผนไว้เลยตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีคอนเทนต์มาให้ลงครับอาจจะเป็นอาทิตย์ละคลิปหรือว่าสองอาทิตย์คลิปก็แล้วแต่นะครับแต่แก้วจะพยายามพยายามครับลงให้ได้บ่อยๆเนาะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แก้วนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ